คุณทำอะไรของคุณ คุณต้องการให้ผมขายที่หน้าคนอื่น
ฉันก็แค่อยากคืนไอ้นี่ให้คุณ
คุณทำแบบนี้ คิดว่าผมจะสนใจคุณเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ รู้แต่ว่าฉันทำให้คุณคุกเข่าต่อหน้าฉันได้
คุณผู้หญิงทุกคนฟังทางนี้นะครับ ใครที่ได้รับดอกกุหลาบไป หมายถึงพวกคุณได้เชิญไปงานปาร์ตี้ริมสระของผม พวกคุณกลับไปแต่งตัวให้สวยๆ และกลับมาเจอกันนะครับ
เน่ เธออยากไปงานปาร์ตี้กับเขาด้วยเหรอ เธอไม่มีดอกไม้ในมือเหมือนคนอื่นสักหน่อย ถ้าอยากไปมากเนี่ย ก็คงไม่ได้ไปหรอกนะ เสียใจด้วย
นี่ คุณสุดหล่อไฮโซคะ คุณคิดว่าฉันสมควรได้รับดอกกุหลาบหรือเปล่าคะ
แน่นอน คุณก็มีสิทธิ์เหมือนคนอื่นเขา
งั้นคุณก็เอามาให้ฉันสิ
แต่ดอกไม้ผมไม่เหลือแล้วนะครับ
ถ้าคุณคิดว่าฉันเหมาะกับการที่จะได้มันอ่ะ คุณก็หาทางเอามาให้ฉันสิ
งั้นผมขอตัวสักครู่นะครับ ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
อ่ะ นี่ ดอกกุหลาบของคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย นางบ้านี่
โบ เธอเป็นไรเปล่า
เจ็บสิ ถามได้
อีนางพิการนั่นน่ะมันได้ดอกไม้ไปจนได้เจ็บใจนะ
ปล่อยให้มันละลื่นไปก่อน ไปถึงงานเนี่ย มันอาจจะร้องไห้ก็ได้
พวกคุณได้รับดอกกุหลาบไปก็จริงนะครับ แต่ก็จะมีแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น ที่ผมจะเลือกเป็นภรรยา แล้วเดี๋ยวพวกคุณก็จะเซอร์ไพรส์ อุ๊ย ใครมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ฉันนี่แหละ แล้วคุณมีอะไรมาสบายพวกเรา
ดอกกุหลาบสำหรับคุณครับ
แต่ฉันไม่ต้องการ
อะไรนะ แล้วคุณมาที่นี่ทำไม
ก็เพราะว่าคุณเป็นเพื่อนบ้านที่มีสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุด ฉันก็แค่อยากเอาขามาจุ่มน้ำแบบนี้ แค่นั้นเอง
ผมคุ้นเคยกับผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบมาตลอด แต่น่าแปลกที่สาวพิการคนนี้กลับดึงดูดผม เหมือนกับเธอเป็นแม่เหล็กชั้นดี คุณทำได้ไงเนี่ย คุณดึงดูดความสนใจจากผมไปทั้งหมดได้ไงเนี่ย
ฉันก็แค่ไม่พยายามแข่งกับใครแค่นั้นเอง
นางสาวพิการนั่งรถเข็นนั่นมันจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเราได้ไง เธอก็อย่าเพิ่งมั่นใจไปสิ ว่านางนั่นน่ะ มันจะชนะพวกเราได้ เพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ เออขอโทษนะคะ
คุณเป็นอะไรมากไหม
ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ
งั้นผมว่าไปพักข้างในก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
ไปครับ
สมน้ำหน้า ไปกันเถอะ
นี่คุณไม่เป็นไรแล้วหรอ หรือว่าเป็นเพ่อดอกกุหลาบนั้น
ใช่ค่ะ ฉันสมควรที่จะได้รับมัน
แต่ดอกกุหลาบมีแค่ดอกเดียวเท่านั้นสำหรับคนสำคัญ แหวนวงนี้ และแหวนนี่ก็มีแค่วงเดียวเหมือนกัน ไหนคุณลองบอกมาสิ ว่าทำไมผมต้องให้แหวนคุณ
ก็ฉันเนี่ยกำจัดสาวๆของคุณหมดแล้วไงคะ ฉันก็เลยมั่นใจว่ายังไงเนี่ยฉันก็ต้องได้แหวนวงนี้แน่นอน ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย ก็ตามฉันมาสิคะ
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
คนที่คุณถามถึงอ่ะหมายถึงใครกันล่ะคะ คนอื่นทั่วๆไป หรือว่า ยายแม่สาวพิการนั่นล่ะคะ แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหลือฉันแค่คนเดียวแล้วที่เป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สวมแหวนแต่งงานให้ฉันเลยสิคะ ฉันจะได้เป็นภรรยาของคุณนะคะ
ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีทางเลือกแล้ว แต่ดอกกุหลาบก็เข้ามาช่วยชีวิตไว้ เฮ้ย คุณ ผมอยู่นี่แล้วคุณ คุณ ทำใจดีไว้คุณ คุณบอกผมมา มันเกิดอะไรขึ้นคุณ คุณไสหัวไปเดี๋ยวนี้ ออกไป ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ ฟื้นแล้วเหรอ
แล้วคุณเอาดอกกุหลาบมาให้ฉันหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
ฉันดีใจนะคะ ที่คุณไม่ได้เอาดอกกุหลาบนั้นมาให้ เพราะว่าการที่จะเลือกมีความรักแบบนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับฉัน
ผมรู้ แล้วผมก็เข้าใจแล้ว ผมเลยไม่เอาดอกกุหลาบบ้าๆนั้นมาให้คุณไง ผมได้เอาดอกกุหลาบทั้งโลกไว้ที่คุณหมดแล้วนะครับ
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
จะเป็นอะไรไหมครับ จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอ คุณมาเป็นภรรยาของผม
เออทำไมล่ะคะ ทำไมคุณถึงเลือกฉันน่ะ ฉันไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นนะ
นั่นเลยครับ คือสิ่งที่ทำให้ผมเลือกคุณ ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าคุณคนนี้ คือคนที่โง่เง่าที่สุด ที่พยายามจะเสาะแสวงหาคู่ครองที่สมบูรณ์แบบ จนเกือบจะสูญเสียรักแท้ไป แต่ในที่สุดผมก็กลับตัวได้ทันเวลา และได้คู่ครองที่เป็นเพชรแท้มาประดับเรือนแหวนของผม แล้วพวกคุณล่ะ เคยทำอะไรที่งี่เง่าแบบผมไหม อย่าทำเชียวนะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับผม
คุณครับ
คะ
คุณทำเงินตกอะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ้าว หายไปไหนซะละ เอ้า ไม่ใช่เงินเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีครับ
มีอะไรก็รีบพูดมาสิครับ ผมจะไปกินข้าว
คุณจะกินข้าวร้านนี้เหรอครับ
แล้วไง คุณคิดว่าผมไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
เปล่าหรอกครับ พอดีผมแค่อิจฉาคุณที่คุณมีตังค์กินร้านหรูๆแบบเนี้ยครับ ยังไงก็กินเผื่อด้วยนะครับ เห็นว่าร้านนี้มีอาหารเด็ดๆเยอะเลย
ฉันรู้แล้วนะ แล้วนี่สรุปมีอะไร
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมเห็นคุณทำตกเอาไว้อะครับ
เฮ้ย โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะ
ยินดีครับ ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ได้ยินว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดๆเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าต้องการเมนูไหนบ้างเหรอคะ
อืม งั้นขอทุกเมนูในร้านเลยนะครับ ทานที่ร้านนะครับ แล้วก็ขอเครื่องดื่มที่แพงที่สุดในร้านด้วย
เออคุณลูกค้าสั่งเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอคะ
หมดสิครับ คุณเอามาเถอะนะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนนะคะ คุณลูกค้าจะรับเมนูไหนบ้างเหรอคะ
ขอดูเมนูก่อนนะคะ เอ่อฉันขอเป็นสปาเกตตี้ไก่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ปีกไก่ทอด น้ำส้มคั้นด้วยค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
คุณ
อ้าวคุณมาทานข้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ
ครับ ก็ทานข้าวให้อร่อยนะครับ
สั่งเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จะทานหมดเหรอคะ
ครับพอดีผมเป็นคนกินจุนะครับ
อ๋อค่ะ
น้ำส้มนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ อาหารครบแล้วนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ คือผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมขอห่อกลับบ้านได้ไหมครับ
เออทำไมเหรอคะคุณลูกค้า
ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ คือ ผมอยากเอาไปกินที่บ้านนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะขออนุญาตคิดตังค์เลยนะคะทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับงั้นผมขอจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับ
รอสักครู่นะคะ ลูกค้าคะบัตรมันรูดไม่ได้นะคะ
ฮะ หมายความว่ายังไงไม่ได้
บัตรมันใช้ไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้ตอนอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม ยัง
ยังอะไรเหรอคะ
ยังใช้ได้อยู่ครับ
แต่เมื่อกี้ฉันเช็คแล้วมันใช้ไม่ได้ หรือลูกค้ามีบัตรใบอื่นหรือจะเปลี่ยนเป็นเงินสดแทนไหมคะ
เออ บัตรใบอื่นผมไม่มีครับ ส่วนเงินสดก็ ผมไม่ได้กดเงินมาครับ
อ้าวแล้วจะทำยังไงอะคะ
งั้นคุณก็เก็บอาหารพวกนี้คืนไปก็แล้วกัน ยังไงผมก็ยังไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้ค่ะคุณสั่งแล้วก็ต้องจ่ายค่ะ
ก็ผมบอกเลยไงว่าไม่มีตังค์จ่าย
งั้นก็คงต้องไปเคลียร์กันที่โรงพักแล้วล่ะค่ะรปภคะอยู่ข้างนอกหรือเปล่าคะเข้ามาทีค่ะ ช่วยจับลูกค้าผู้ชายคนนี้ทีค่ะเขาจะชักดาบค่าอาหาร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย โถ่เว้ย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงวะ
คุณคะ คิดตังค์ด้วยค่ะจ่ายบัตรเครดิตนะคะ
ได้ ได้ค่ะของคุณลูกค้าทั้งหมดห้าร้อยบาทนะคะรอสักครู่นะคะ ของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากค่ะ ที่ช่วยฉัน
คุณก็รู้ด้วยเหรอครับ
รู้สิคะ ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ขอบคุณคุณนะ ที่ให้เงินฉันฟรีๆตั้งห้าร้อย
นี่ค่ะคุณ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน รถคุณอยู่ไหนคะเดี๋ยวฉันถือไปส่งค่ะ
เอ่อ รถฉันจอดอยู่หน้านู้นนะคะ เอ่อ คุณคะ
คะ
พอดีว่าฉันเก็บเงินได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินของใคร รบกวนคุณช่วยเปิดดูกล้องวงจรปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ
หืม ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง คุณคะ ฉันขอคลิปหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอาไปแจ้งตำรวจค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองคุณเอาบัตรปลอมไปสลับกับบัตรของคนอื่นเพื่อจะมากินอาหารที่ร้านแต่โดนสลับบัตรคืน
พวกแกพากันหลอกฉัน พวกแกเอาเงินของฉันคืนมาเลยด้วย
เรื่องอะไรฉันจะคืนเงินให้ คุณอยากเอาเงินมาวางไว้ให้ฉันเอง
โถ่เว้ย
คุณรปภคะ จับตัวไอ้ผู้ชายคนนี้ไปส่งตำรวจเลยค่ะ ฉันมีหลักฐาน
และฉันก็ขอแจ้งข้อหาเพิ่ม ฉ้อโกงบริการด้วยค่ะ
เฮ้ย ทำไมมาช่วยแบบนี้วะ
คิดจะทำชั่ว ก็มักมีจุดจบแบบนี้แหละครับ ไปครับ คุกรอคุณอยู่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย